เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีนะครับเทคนิคการเล่นยังไงเล่นรับให้แน่นนะครับอันดับแรกก็คือต้องดูแผนเราก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าหลังไม่แน่นนะครับลองปรับมาใช้หลัง 5 ดูนะครับแผนนี้เนี่ยสามารถเลือกใช้จากทีมมาซิโดเนียเหนือได้เลยนะทุกคนแล้วก็มาปรับหน้าลงนะครับผมให้มันได้ประมาณเท่านี้นะครับในส่วนของการวางตำแหน่งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเจอกับคู่แข่งที่ดิวิชั่นเท่ากันนะทุกคนดิวิชั่น2นะแต่ว่าตอนนี้ที่เนี่ยขึ้น D1 แล้วนะครับอันนี้เป็นคลิปที่อัดไว้ตอนที่ยังไม่ขึ้นนะทุกคนโอเคคู่แข่งเนี่ยมาในแผน 4-1-1-4 นะทุกคน เล่นรับยังไงรับให้แน่นแล้วก็บุกให้เป็นบุกยังไงมาครับจังหวะนี้เดวี่ถ้าคู่แข่งไม่บีบเนี่ยเราก็พยายามคึงบอลก่อนนะครับหมุนแบบธรรมดานะทุกคนก็คือเลี้ยงแค่บอลอนาล็อกนะครับผม สังเกตว่าเวลารับบอลที่เนี่ยจะไม่กด speed เลยนะครับเพราะว่าเราจะครองบอลได้ดียิ่งขึ้นและจังหวะนี้ได้จบครับแต่ว่ายังไม่ผ่านเลยครับตรงตัว เปิดโยนยาวออกมาครับเดียโกโจตาให้มาที่เอ็มบัปเป้อาราโคดักได้จังหวะนี้ แต่ฟาวล์เลยครับและเป็นบอลของคู่แข่งครับมาที่เอ็มบัปเป้จ่ายเลยครับติดอาราโค มาที่โรจิกี้ สังเกตนะทุกคนว่าการเล่นของพิชแนลเนี่ยจะไม่ได้แบบหวือหวาผมพยายามเล่นให้แบบง่ายๆนะทุกคนเวลาที่เรารับบอลหรือว่าได้บอลนะครับจ่ายบอลขึ้นหน้าเนี่ยพิชแนลจะใช้แค่หลังบังบอลแค่นั้นนะทุกคนดูนะครับปึ๊บ ปึ๊บจ่ายมาที่เดวี่โอ้จังหวะนี้ ควรที่จะจับบอลได้นะครับจังหวะแบบนี้เกมควรที่จะแก้นะทุกคนมันไม่ได้ห่างตัวมากแล้วจังหวะนี้แทงมาแล้วจี้ขึ้นมาครับจังหวะนี้เมสซี่เขาเสียบเลยครับแต่ว่าไม่ทันเลยครับ เราต้องหาช่องด้วยนะทุกคนหาช่องแล้วก็พยายามจี้เข้าไปถ้ามีจังหวะนี้จี้อย่างเดียวนะทุกคนแล้วก็ค่อยๆเข้าไปกดยิงนะครับ มาครับจังหวะนี้เนย์มาร์ออกมา อันดับแรกเราต้องดูคู่แข่งก่อนว่าเขาบุกขึ้นทางไหนนะครับสังเกตได้เลยว่าเขาจะขึ้นบอลริมเส้นนะทุกคนเราก็พยายามดักริมเส้นครับแล้วจังหวะนี้คึงมาให้กับเมสซี่ได้ไหมไม่ถึงเดลิกเลยครับ มาเดี๋ยวเราหาจังหวะหลังบังบอลบ้างครับ มากันที่จังหวะนี้เดวี่มาครับหมุนเห็นไหมใช้หลังหมุนหนีเนี่ยผม ก็คือรับบอลปุ๊บเราจะใช้ด้านหลังบังคู่แข่งนะครับจากนั้นเราจะโยกตัวเองเนี่ยจ่ายบอลแล้วจังหวะนี้เขาได้จบเลยครับแต่ยังไม่ผ่านเลยครับเกือบไปเหมือนกันครับจังหวะนี้มาที่เดอะบอยเอาครับ จ่ายบอลปุ๊บนิดเดียวครับจังหวะนี้ เนย์มาร์ยกมาจังหวะนี้ได้ยิงหลุดออกไปครับ เกือบไปครับลูกนี้ถือว่าเขา ก็ใช้บอลโยนแล้วครับ มาที่จังหวะนี้เดอะบอย มาที่เดวี่มาที่เอโต้ อ้าวใช้ด้านหลังพิงครับจังหวะนี้ยังไม่ผ่าน มาที่จังหวะนี้มาราโดน่าจ่ายขึ้นมาที่ปีกแล้วเราพยายามดักปีกของคู่แข่งนะครับพยายามมองดูแผนของคู่แข่งนะครับในการเล่นแบบเน้นตั้งรับนะทุกคนเพราะว่าถ้าเขามาในรูปแบบนี้เนี่ยก็คือเขาจะมีกองหน้า4ตัวใช่ไหมกองหลังของเราเนี่ยมี5ตัวซึ่งมันชนะอยู่แล้วนะผมถ้าแบบมีจังหวะที่แบบให้เราได้สกัดเขานะครับผม เราก็พยายามดูว่าเขาจะขึ้นบอลฝั่งไหนเป็นหลักนะครับดูแล้วเนี่ยเขาจะขึ้นฝั่งขวานะครับคนนี้ขึ้นฝั่งขวาแล้วก็ตบกลับเข้ามาในเนี่ยเห็นไหมพอเราตัดบอลได้ปุ๊บ มันก็จะเป็นเกมสวนของเราแล้วทีนี้นะครับการเล่นเกมสวนเนี่ยก็ไม่ยากนะครับขอแค่เรา เก็บบอลได้นะผมแล้วก็จ่ายขึ้นหน้านะครับแบบนี้ปุ๊บ จังหวะนี้เขาดักได้ครับมาเรายังเป็นบอลของเราอยู่มาเก็บได้แล้วมาจังหวะนี้แทงมาจังหวะนี้ถึงไหมอุ้ยเอโต้ยังไม่ทันเลยครับ จบครึ่งแรกได้มา1ประตูครับถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับผมในส่วนของการเล่นนะครับโอกาสไม่ได้เยอะนะครับเดี๋ยวครึ่งหลังเนี่ยมาใส่กันต่อนะครับการจ่ายบอลของเราถือว่าสำเร็จเยอะเลยนะครับผมมา ดักบอลไปครับจังหวะนี้มา นี่ครับใช้ด้านหลังพิงนะทุกคนพิงแล้วก็จ่ายจังหวะนี้ นิดเดียวครับเดอะบอยยังไม่รู้ครับแล้วจ่ายต่อ แล้วจังหวะนี้เอ็มปัปเป้จะกดเลยครับไมเคิลเล่เก็บมากันที่โรชิกี้หมุนครับนี่เห็นไหมเก็บบอลได้เนี่ยคือเพื่อนๆไม่ต้องมีเทคนิคอะไรมากมายเลยครับคือพยายามเล่นให้ง่ายนะครับทุกคนตัวไหนว่างนะครับเราพยายามหมุนนี่ครับจ่ายหมุนพลิกบอลออกไปแค่นั้นเองนะครับผมการเล่นเนี่ยเล่นลุกให้น่ากลัวก็คือ บอล1 2 3เนี่ยให้มันแบบ tempo มันเร็วนะครับผม ก็คือ1ปุ๊บ2ปั๊บมาเห็นไหมจังหวะมันจะได้เลยนะครับนี่แล้วก็จ่ายปุ๊บเห็นไหมจังหวะมาเรื่อยๆเลยนะทุกคนถ้าแบบเราพยายามมองดูจังหวะของเกมให้เป็นอะไรแบบนี้นะทุกคน เน้นย้ำก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยลองเล่นชิ่งดูนะทุกคนเกมรุกของเราจะน่ากลัวทันทีนะครับแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งนะครับไม่ได้มี skill ติดวื้อหวานะครับ ไม่ได้ใช้ double touch ตลอดเวลาแบบนี้นะครับอย่างที่เนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับพวก skill นะทุกคน นี่ครับแค่เราแทงบอลปุ๊บ หาตัวที่ว่างเห็นไหมพลิกบอลจ่ายพลิกบอลจ่ายเห็นไหมหลุดเป็นหลุดนะครับบอกเลยว่าหลุดทีเดียวนะครับถ้าได้แบบเราพลิกบอลได้แค่1จังหวะ1จังหวะเนี่ยได้เปรียบเลยนะทุกคนถ้าเราพลิกบอลเป็นนะครับมาที่จังหวะนี้ครับคู่แข่งเนี่ยเรียกได้ว่าบุกไม่ได้เลยนะครับรับให้แน่นครับคือรับเนี่ยมันไม่ได้แบบ มีผลมากหรอกนะครับถ้าเราได้ครองบอลนะทุกคนหลักๆก็คือให้เราครองบอลให้เป็นนะครับจากนั้นทำเกมรุกให้ได้นะครับครองบอลได้นะครับผม เกมรับเนี่ยจะมีแค่ตอนคู่แข่งบุกมาแค่นั้นแหละในผมเราตัดบอลได้ก็จบแล้วนะครับในหน้าที่ของเกมรับนะครับนี่เห็นไหมเราเก็บบอลได้ปุ๊บเนี่ยพลิกนะครับพลิกแล้วแทงครับเห็นตัวว่างแล้วก็จ่ายไปจังหวะนี้ได้ตัดยิงเลยครับ เกือบไปลูกที่3ครับลูกนี้ยิงเบาไปเลยครับโกเบลรับสบายครับลูกนี้ มาครับคู่แข่งโขเข้ากลางมา ดึงกองหลังลงไปครับทุกคนแดนหลังของเราเนี่ยดึงลงไปเลยถ้าคู่แข่งเขารับมานะครับนี่ดึงลงมาดักก่อนแล้วก็เคลียร์นะครับ แล้วสาดยาวขึ้นมาครับจังหวะนี้ เดี๋ยวยังไงเดบรอยมาอีกครั้งหนึ่งมา ดูดิเกอร์มายังไม่ผ่านวานบิดครับเห็นไหมเราดักแทบได้ทุกจังหวะเลยนะครับเรียกได้ว่าคู่แข่งเนี่ยจะบุกซ้ายบุกขวาก็ไปไม่เป็นนะครับเจอหลัง5เข้าไปเนี่ยเรียกได้ว่าแน่นจ๋าๆเลยมาพลิกมาจังหวะนี้ได้ไหมนิดเดียว แล้วเป็นจังหวะจบของเกมไปแล้วหรือเปล่าจังหวะนี้โรดิโก้เปิดเข้ามาได้โขกครับเมสซี่แต่ว่าหลุด เสาออกไปครับหลุดคานออกไปครับลูกนี้ก็จบไปครับเดอะบอยเนี่ยหงอยไปเลยครับลูกนี้ทำเกมอะไรไม่ได้เลยนะครับเรียกได้ว่าแดนกลางเนี่ยเราเก็บเรียบนะครับแล้วก็แดนหลังของเราเนี่ยก็เก็บครบเลยนะครับเรียกได้ว่าคู่แข่งไม่ได้มีโอกาสได้ส่องเท่าไหร่เลยนะครับผมแมตช์นี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนในส่วนของการเล่นรับให้เป็นแล้วก็บุกให้เป็นนะครับคือเรามองดูจังหวะของตัวเองนะครับผมแล้วก็จ่ายบอลให้เป็นระบบนะครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม